สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่กดติดตาม รับฟังรับชมคลิปนะ สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอบคุณท่านสมาชิกที่คอมเมนต์น่ารักน่ารัก แล้วก็ท่านสมาชิกที่มอบ Super Thanks ให้ด้วยนะคะ ก็คลิปคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ความเจ็บปวดความเสียใจเมื่อศัตรูมองมาที่คุณเป็นอย่างไรนะคะ เกิดอะไรขึ้น เขาเปรียบเทียบอะไรนะระหว่างคุณกับเขานะคะ จึงเกิดความเจ็บปวดและเสียใจขึ้นมา สมบัติพลังงานของคุณนะกด subscribe ไลค์แชร์อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ มูลราศีมีนราศีกรกฎ มาราศีเมษราศีพิจิก แอริสราศีเมษธาตุไฟ อคอเรียสราศีกุมธาตุลม เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกรลิบราราศีตุลธาตุลม เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกรแล้วก็โทรัสราศีพฤษภชาวธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณมี สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สิบเจ็ด หนึ่ง ยี่สิบหก สอง และ สิบเอ็ด นะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของคุณที่ศัตรูเขาเห็นนะคะ ชีวิตของคุณอาอาจจะเป็นชีวิตที่ดีกว่านะคะ ความสุขความสำเร็จที่คุณมีมากกว่าเขาก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า สิ่งที่ศัตรูนะคะมองมาแล้วเปรียบเทียบแล้วเห็นชีวิตของคุณแล้วเขาเกิดความเจ็บปวดนะคะ เป็นเรื่องอะไรในตัวของคุณนะคะ มาดูซิว่าพลังงานตัวตนของคุณณตอนนี้เวลานี้สิบเหรียญนะคะ ตัวของคุณนะมีความอุดมสมบูรณ์มีครอบครัวนะคะ ที่อยู่เย็นเป็นสุขอ่ะมีสิ่งดีๆนะเรียกได้ว่าความเพียบพร้อมในเรื่องของการเงินนะความสุขด้วยนะคะ ที่ตัวของคุณนะเหมือนกับทำให้ศัตรูเห็นถึงชีวิตที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ตัวของคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่เรียกว่าทำงานหนักเพื่อคนที่คุณรักนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยทำงานหนักมากมาย หารายได้สร้างรายได้ เพื่อดูแลคนในครอบครัว เพราะว่าตัวของคุณเป็นผู้นำนะเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆภายในครอบครัว แล้วนะคะ ตัวของคุณเนี่ยไม่ได้สนใจบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะคะ ที่จะเข้ามาปั่นป่วนในชีวิตของคุณอ่ะ ตัวของคุณสนใจแต่เรื่องการทำมาหากินการสร้างรายได้ นะคะ คือคุณอ่ะงานหนักงานเยอะนะคะ ไม่มีเวลาไปใส่ใจไปสนใจพลังงาน toxic บุคคลรอบข้างใดๆเลย ตัวของคุณอ่ะนะคะ ใช้ความรัก ใช้ความเมตตานำทางนะคะ การใช้ชีวิตของคุณคือคุณต้องการใช้ชีวิตที่มันอิสระนะคะ คุณต้องการทำมาหากิน คุณต้องการสร้างรายได้ มีรายได้หลายๆช่องทาง เพื่อที่จะนำมาจุนเจือดูแลคนในครอบครัวให้มีความสุขนะ พลังงานของคุณจึงเป็นพลังงาน The Empress ที่มีความรักมีความเมตตานะคะ ให้คนในครอบครัวของคุณพ่อแม่นะคะ ลูกหรือว่าญาติพี่น้องของคุณ ตัวของคุณเป็นคนที่แบบ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีความเพียบพร้อมนะ เป็นคนที่จิตใจดี มีความเป็นคุณแม่ที่ดี มีความรับผิดชอบนะคะ ตัวของคุณอาจจะเหมือนกับเป็นพลังงานของพ่อแม่แม่ก็ได้นะ หรือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ ซึ่งนะจะต้องรับผิดชอบนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ดูแลครอบครัว จึงเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ ปัญหาใดๆเข้ามาคนที่มากลั่นแกล้งนะคะ เอ่อ มาแย่มายุคุณหรือว่ามาทำให้คุณเกิดความรู้สึกรำคาญใจ คุณไม่สนใจนะคะ คุณก็เหมือนกับว่าโฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิตอะ เป็นคนที่แบบ เรียกว่ามีจิตใจที่เมตตานะคะ อยู่ใกล้แล้วมีความสุข อยู่ใกล้แล้วอบอุ่น อยู่ใกล้แล้วสบายใจ อยู่ใกล้แล้วเหมือนกับว่าเป็นคนที่เอ่อโฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องการทำมาหากินอะนะคะ คือเป็นคนที่เรียกว่าคนบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นใจ เห็นแล้วรู้สึกถึงพลังงานของความเป็น คนที่มีความกตัญญูนะ คนที่รักครอบครัวมีความรับผิดชอบมากๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่ศัตรูมองมาที่คุณแล้วเขามีความรู้สึกเจ็บปวดมากๆ เสียใจมากๆ เพราะอะไร นะคะ เจ็บปวดแล้วก็เสียใจมากๆ มองมาที่คุณเนี่ยนะคะ พลังงานศัตรูคนที่หนึ่งนะคะ ที่เขามองมาที่คุณแล้วเขามีความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจมากๆ เป็นพลังงานของใคร และเขาเจ็บปวดเสียใจเพราะอะไร Page of Cups เป็นพลังงานของคนที่ มีความ คิดว่าตัวของเขาเองอะนะคะ แตกต่างในเรื่องของฐานะการงานและการเงิน นะคะเอ่อเรียกว่าเปรียบเทียบฐานะของคุณฐานะของเขาชื่อเสียงของคุณชื่อเสียงของเขามีความแตกต่างกัน คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จมาจากนะคะประสบการณ์ชีวิตด้วยตัวของคุณเองเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นขยันนะมีความที่แบบเรียกว่าไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆนะเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวในชีวิตมาเยอะแยะมากมายนะคะมีประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแล้วตอนนี้คือมีความใฝ่ฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินนะคะตัวของคุณก็เลยมีความขยันมากๆนะคะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆศัตรูคนคนนี้ก็เลยมองมาที่คุณเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะกว่าที่จะประสบความสำเร็จกว่าที่จะมีเงินมีทองนะมีความมั่นคงในชีวิตได้เนี่ยคือแบบสู้ไม่ถอยเลยนะเป็นนักสู้เป็นคนที่ขยันนะเป็นคนที่ผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายตัวของเขา เก่งสู้คุณไม่ได้ อดทนสู้คุณไม่ได้ขยันสู้คุณไม่ได้ ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีความขยันไม่มีความอดทนพอที่จะมาแข่งขันกับคุณได้ก็เลยเหมือนกับว่าได้แต่มองเห็นถึงความสำเร็จในชีวิตของคุณการงานของคุณสิ่งที่คุณได้แก้วแหวนเงินทองนะสิ่งที่คุณได้รับแล้วก็โอกาสดีๆแล้วก็นะตัวของคุณคือไม่หยุดที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถของคุณนะคุณยังทำต่อไปคุณยังมุ่งมั่นต่อไปนะคะศัตรูคนนี้คือมีการเปรียบเทียบฐานะการเงินและการงานและชื่อเสียงและความสำเร็จของคุณก็เลยรู้สึกแบบทำไม่ได้เหมือนคุณอะนะคะเออประมาณที่แบบเรียกว่าจะมาแข่งขันกับคุณตอนนี้ไม่ได้นะคะจิตใจของคุณเข้มแข็งมากๆนะคะและศัตรูคนที่สองนะคะ ที่มองมาที่คุณแล้วรู้สึกเจ็บปวดอยู่ไกลมากคนคนนี้ อยู่ไกลจากคุณมากอาจจะมองผ่านโซเชียลส่องผ่านโซเชียลในเรื่องของการทำงานของคุณพลังงานของคุณเป็นผู้หญิงเก้าเหรียญเป็นคนที่มีในเรื่องของการวางแผนการงานและการเงินประสบความสำเร็จมากๆเดอะซันมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เป็นคนที่โชคดีในเรื่องของการเงินด้วยโชคดีในเรื่องของการงานไม่ว่าจะหยิบจับทำธุรกิจการงานอะไรก็ประสบความสำเร็จตัวของเขาได้แต่นอนมองความสำเร็จของคุณอะนะคะอยู่ในพื้นที่ของเขาแต่เขาก็มีงานมีการทำเหมือนกันนะแต่เขารู้สึกว่าเนี่ยเขามีแค่หนึ่งเหรียญน่ะเขามีรายได้เพียงแค่หนึ่งช่องทางแต่ตัวของคุณมีรายได้หลายๆช่องทางก็เลยเปรียบเทียบกับคุณโอ้คุณเป็นคนเก่งนะเนี่ยคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนจริงจังเป็นคนวางแผนในเรื่องของการงานและการเงินเป็นอย่างดีนะคุณเป็นคนที่สามารถจะให้คำปรึกษา ในเรื่องของการงานได้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะเป็นคนจริงจังกับชีวิตเป็นคนที่มักที่จะได้รับโชคลาภแล้วก็โอกาสดีๆอยู่เสมอตัวของเขาคือแบบได้แต่นะคะตื่นเช้ามาไปทำงานทำอะไรก็เป็นแบบสิ่งเดิมๆงานเดิมๆงานประจำนะคะรายได้ก็มีเพียงแค่ช่องทางเดียวก็เลยรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยร่ำรวยมากกว่าเขาประสบความสำเร็จมากกว่าเขาและขยันมากกว่าเขานะคะ และนะคะศัตรู คนที่สามนะคะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับคุณตัดออกจากชีวิตนะคุณอาจจะมีการบล็อกมีการไม่สนใจเขาเขาแล้วนะเพราะว่า ศัตรูคนนี้น่าที่จะเหมือน ไม่ให้ความสนใจคุณอะประมาณที่แบบเหมือนคุณชอบเขาหรือว่าคุณสนใจเขาคุณแคร์ความรู้สึกของเขามากๆอาจจะเป็นคนรักอาจจะเป็นแฟนอาจจะเป็นคนที่คุณแอบรักแอบชอบศัตรูคนนี้นะคะจบความสัมพันธ์จากคุณไปแล้วไปเลือกความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่เขามาให้ความหวังคุณก็ได้ศัตรูคนนี้เฝ้ามองคุณในพื้นที่ของเขาดูเขามีความร่ำรวยมีความสำเร็จดูเขาเลือกคนที่เขารักแล้วเลือกแฟนแล้วมีแฟนแล้วนะแล้วเขาก็เลือกที่จะตัดคุณออกจากชีวิตเลือกที่จะไม่สนใจคุณและเขายังส่องยังสนใจคุณอยู่ในพื้นที่ของเขารอดูชีวิตของคุณรอดูความสำเร็จของคุณอยู่ไกลๆนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะขอโอกาสอยากจะมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อ่ะอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ใหม่กับคุณถ้าคุณ มีศัตรูที่เคยเป็นแฟนเป็นคนรักกันเคยเป็นคนที่คุณแอบรักแอบชอบแต่เขาไม่เลือกคุณเนี่ยศัตรูคนนี้แอบมองความสำเร็จของคุณแอบมองชีวิตของคุณที่หลังจากที่คุณกับเขาไม่ได้คบกันไม่ได้คุยกันแล้วไม่ได้สานสัมพันธ์กันแล้วเขาก็เหมือนกับว่ายืนดู ชีวิตของคุณนะยืนดูความสำเร็จของคุณอยู่ที่ไกลๆแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับคุณนะแอบส่งกำลังใจให้กับคุณนะคะแต่ไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับคุณได้เพราะว่าเขาอาจจะไปเลือกความสัมพันธ์อื่นแล้วก็ได้นะคะนี่คือศัตรูของคุณที่รู้สึกเจ็บปวดเสียใจมากๆที่ได้แต่เฝ้ามองความสำเร็จของคุณนั่นเอง และศัตรูของคุณนะคะพลังงานของคนคนนี้เป็นพลังงานของคนที่ เรียกว่า เอ่อเป็นพลังงานของผู้หญิงเป็นพลังงานคนที่คุณเคยร่วมทำงานด้วยอ่ะแต่เป็นเพื่อนร่วมงานในสถานที่ทำงานที่ คนคนนี้นะคะเฝ้ามองพฤติกรรมของคุณเฝ้ามองการทำงานของคุณและก็พยายามที่จะเรียกว่า ยุแย่บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อน นะคะ เอ่อมองคุณในแง่ลบๆคือใส่ร้ายคุณอะนะคะคือเหมือนกับเคยนินทาคุณเคยใส่ร้ายป้ายสีคุณและก็เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรนะคะที่คอยตามอิจฉา คุณนะคะ ความสำเร็จของคุณการทำงานของคุณ คนคนนี้คือแบบ เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยมีความสุขนะคะ กับสิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงได้รับโอกาสดีๆนะ มีบุคคลห้อมล้อม มีบุคคลยกย่องสรรเสริญ เขาต้องการเอ่อมองนะคะ งานที่คุณทำสิ่งที่คุณทำเนี่ย คือมันเหมือนกับประมาณว่า เขาเคยดูถูกคุณไว้ เคยเหยียดหยามคุณไว้ว่าตัวของคุณเนี่ยนะคะ ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ ไม่มีทางที่จะได้รับโอกาสดีๆหรอก เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรนะที่คอยสาปแช่งคุณนะ แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้ จริงๆแล้วตัวของเขาคือมีความสำเร็จมากๆ บางคนท่านก็มีหัวหน้างานเป็นผู้หญิง บางคนท่านก็มีเพื่อนร่วมงานนะที่มีอายุมากกว่านะ คอยคอมเมนต์คอยอิจฉา คอยใส่ร้ายป้ายสีคุณ นะคะ แต่ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่ได้สนใจ นะ คุณไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ คุณมาโฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิต แล้วก็สร้างความสำเร็จ สร้างชื่อเสียงให้กับคุณนะ คุณเหมือนกับว่า เรียกว่าเป็นพลังงานของคนที่เดอะสตาร์เนี่ยนะคะ อโหสิกรรม แล้วก็ให้อภัยพลังงานของคนที่มีในเรื่องของการสาปแช่งคุณด้วยนะคะ คือพลังงานคนคนนี้คือมีความอิจฉาริษยาคุณ ไม่อยากจะเห็นคุณเด่นดังดีกว่าเขา แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะ ก็อยู่ในพื้นที่ของเขา แล้วก็คอยนินทาคอยเอ่อเรียกว่าจับผิดว่าเมื่อไหร่คุณจะล้ม เมื่อไหร่คุณจะผิดพลาดในเรื่องของการงาน และศัตรูคนนี้ของคุณนะคะ The Tower เป็นพลังงานของคนที่คิดอยากจะ เอาชนะคุณ แข่งขันคุณในใจอะนะ แข่งขันในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จอ่าเออเรียกว่าถ้าคุณนะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ เป็นพลังงานของหมอดู เป็นพลังงานคนที่เหมือนกับทำงานเกี่ยวกับโซเชียลนะเขาก็จะแอบแข่งขันนะทำคลิปแข่งกับคุณ หรือว่าเป็นหมอดูแข่งกับคุณ หรือว่าเออเอาชนะคุณเห็นคุณแบบ เรียกว่าทำคลิปมารูปแบบไหนเขาก็จะลอกเลียนแบบหรือว่าทำตามนะคะ อยากจะเหมือนกับมีรายได้มียอดวิวเท่าๆกันกับคุณประมาณเนี้ยเรียกว่าสายอาชีพเดียวกันมาแข่งกันกับคุณนะคะ ประมาณเรียนเลียนแบบคอนเทนต์ของคุณนะคะลอกเลียนแบบการทำนายดวงของคุณอย่าเอาชนะคุณอ่ะคือแบบแข่งขันนะเขาอาจจะตั้ง ในเรื่องของเอ่อความคิดของเขาเองอ่ะคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้นะคะเป็นพลังงานของคนที่อยากจะแข่งขันกับคุณในเรื่องของอาชีพการงานที่คุณทำนั่นแหละนะคะคือเขาแข่งเองอ่ะคุณไม่รู้เลยคุณไม่ได้สนใจเพราะว่าคนคนนี้ไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะประมาณที่แบบว่าเขาอาจจะเขียนโซเชียลมาแล้วก็มาเจอคลิปของคุณแล้วรู้สึกว่าหัวข้อคอนเทนต์ของคุณนั้นดีก็เลยนำคอนเทนต์คุณไปทำตามนะเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเออคิดว่าไอเดียคุณดีเนาะขอลอกเลียนแบบหน่อยนะอารมณ์นี้นะคะก็แข่งขันคุณในในจิตใจในจิตใต้สำนึกของเขานั่นแหละในความคิดของเขานะแต่ก็รู้สึกว่าคือแบบมันก็เป็นการที่แบบกระตุ้นพลังงานในตัวของเขานะคะและ เออศัตรูของคุณพลังงานของคนคนนี้สามดาบนะคะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึก อยากจะเอาชนะนะคะคุณปลุกพลังงานนะในในใจในตัวของเขาประมาณที่แบบว่าเขาต้องการชนะคุณในรูปแบบของ เขา เอ่อไม่ได้ความรักนะคะเขาไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีความสำเร็จเหมือนกันกับคุณแต่เขาจะเหมือนกับว่า ใช้ความดีของเขา นะคะใช้ความเข้มแข็งในจิตใจของเขาเนี่ยเอาชนะคุณประมาณที่แบบเอออาจจะรวบรวมพลังกายพลังใจนะไปทำงานในสิ่งที่เขาถนัดก็ได้นะคือประมาณที่แบบว่าคืออาจจะคิดอยากจะแสดงออกถึงการทำงานผลงานที่เขาแข่งขันกับคุณเนี่ยเป็นในรูปแบบของการที่ถ้าเขาประสบความสำเร็จนะถ้าเขามีชื่อเสียงนะถ้าเขามีรายได้มีความมั่นคงในชีวิตเขาก็จะได้รับชื่อเสียงและความสำเร็จนี่เป็นพลังงานของศัตรูที่เรียกว่า เขาอาจที่จะอยากจะเก่งเหมือนคุณก็ได้เขามองคุณเป็นไอดอลนะคะเขามองคุณเป็นคนที่เหมือนกับเก่งแล้วก็มีความสามารถนะคะเป็นถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็อยากจะมีความรู้มีความสามารถนะคะเก่งเหมือนคุณฉลาดเหมือนคุณ นะคะแล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานของคนที่รู้จักกับคุณหรือว่าเป็น เอฟ ซี คุณได้นะคะที่มองเห็นถึงความสำเร็จของคุณนะคะก็เรียกได้ว่า เขาอาจจะไม่แสดงตัวตนเหมือนกันนะคะเป็นพลังงานของ The Devil นะบางทีก็เหมือนกับว่าคิดอยากจะแข่งขันกับคุณในรูปแบบของการที่ให้ตัวของคุณเนี่ยเป็นไอดอลในชีวิตของเขาและศัตรูของคุณอีกรูปแบบหนึ่งนะเป็นพลังงานของ คนที่เรียกว่า หึงหวงคุณมากๆนะรักแล้วก็ชอบคุณแล้วก็หึงหวงคุณแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับอยู่ไกลจากคุณมากๆอาจจะแอบรักแอบชอบแอบสนใจคุณอยู่นะแอบเฝ้ามองแอบส่งพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะเรียกได้ว่าเหมือนมีความรักมีความชอบในตัวคุณอะนะอยากได้คุณเป็นแฟนอยากจีบคุณเนี่ยพลังงานตรงนี้คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยน่าที่จะมี ในเรื่องของคนรักหรือว่าแฟนเข้ามาคบมาคุยมาสานสัมพันธ์เยอะแยะมากมาย แต่นะคะเขามารู้สึกชอบคุณมาหึงมาหวงคุณอ่ะเขาอาจจะมีแฟนของเขาอยู่แล้วก็ได้ แต่แฟนของเขาที่มีอยู่คือเขาอาจจะไม่ชอบหรือว่าไม่สนใจเท่ากันกับคุณแต่ตอนนี้คือมันเป็นพลังงานของคนคนนี้ หึงหวงคุณอะนะคะเออเป็นพลังงานของการที่แบบ เรียกว่า คุณอาจจะเป็นคนที่สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะมีคนห้อมล้อม นะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จคนคนนี้ก็แอบรักแอบชอบคุณแล้วก็แอบหึงแอบหวงคุณด้วยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณนะคะไป มีความสัมพันธ์กับคู่ของเขาแฟนของเขาและเขาตามหึงตามหวงคู่ของเขานะคะเหมือนเขารู้ว่าคุณกับคู่ของเขาคุยกันสานสัมพันธ์กันก็ได้นะคะเป็นพลังงานของการที่แบบเหมือนเขาอยู่ไกลจากคุณแล้วเขาทำอะไรคุณไม่ได้เนี่ย คือเขาเห็นคุณอะสวยนะคะคุณน่ารักคุณมีชื่อเสียงคุณโดดเด่นนะคะคนคนนี้ก็อาจจะหึงแฟนเขาก็ได้เช่นกัน นะคะ และพลังงานของศัตรูคนนี้นะคะ ที่มีความรู้สึกเจ็บปวด เห็นถึงความรู้ความสามารถของคุณความโดดเด่นในตัวของคุณน่ะนะคะคุณอาจจะมีความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะด้านที่สามารถที่จะ ทำธุรกิจการงานและประสบความสำเร็จคนคนนี้เขาไม่มีความโดดเด่นไม่มีพรสวรรค์อะไร นะไม่มีความเก่งไม่มีความฉลาดเทียบเท่ากันกับคุณและเขามองว่าตัวของคุณน่าที่จะใช้ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยนะคะทำธุรกิจการงานสร้างความมั่นคงให้กับตัวของคุณได้ประสบความสำเร็จได้นะตัวของเขาน่าที่จะมีความน้อยเนื้อต่ำใจในเรื่องของเออ เขาอะไม่มีพรสวรรค์นะแต่เขาก็ไม่ยอมแสวงนะคะแต่ก็มาอิจฉาคุณนะคะมาคอมเมนต์คุณมามารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย มั่นคงแล้วก็ประสบความสำเร็จนะมีความน้อยเนื้อต่ำใจมีความเสียใจเสียดาย นะถ้าคนคนนี้เคยเป็นคนที่ปฏิเสธคุณหรือว่าเคยเป็นคนที่ ไม่สนใจใยดีคุณในกรณีที่คุณไปรักไปชอบเขาเนี่ยนะตอนนี้เวลานี้เขาน่าที่จะเสียดายคุณมากๆที่เห็นคุณเก่งเห็นคุณประสบความสำเร็จเห็นคุณฉลาดเห็นคุณมีรายได้นะคะเห็นคุณมีความมั่นคงในชีวิตและเห็นคุณมีความสุขเสียดายคุณนะนี่คือพลังงานของศัตรูที่ เจ็บปวดเสียใจที่ในกรณีที่ คุณอาจจะเคยมีแฟนอาจจะเคยมีคนรักแล้วคนคนนั้นนะเขา ปฏิเสธไม่สนใจคุณไปเลือกคนอื่นไปเลือกความสัมพันธ์อื่นและพลังงานของตัวของคุณเนี่ยที่มีความรู้มีความสามารถมีความเก่งมีความฉลาดโดดเด่นนะคะสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างความมั่นคงนะมีเงินมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินนะที่มากกว่าคนคนนั้นเขาก็เปรียบเทียบตัวเขาที่เขาไม่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นเหมือนกันกับคุณนะคะก็มีความรู้สึกเจ็บปวดนั่นเองนะคะมาดูซิว่า ศัตรูเหล่านี้นะคะเขาเจ็บ รู้สึกเจ็บปวดเสียใจเปรียบเทียบคุณกับเขานะไปอีกนานแค่ไหน นะคะยังส่องยังดูนะยังสนใจคุณไปอีกนานแค่ไหนมาดูซิ หรือว่าเขาคิดจะทำอะไรกับคุณหรือเปล่า เดทนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยนะคะ มีการตัดจบ มีการยุติ มีการที่แบบไม่สนใจไม่ใส่ใจ แต่ตัวของเขาแม้คุณกับเขาจะไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เจอกัน หรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วนะ คุณอาจจะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปทำงานที่อื่นแล้ว แต่ตัวของเขาก็ยังตาม นะ ตามแอบส่องแอบดูตามราวีคุณอยู่ ตาม เอ่อ ส่องดูชีวิตของคุณผ่านโซเชียลอยู่อะนะคะ ถึงแม้เขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ แต่เขาก็ยังรู้สึกมีความที่อยากจะรู้วิถีชีวิตของคุณนะ ส่องอยู่นะคะ สนใจอยู่ แล้วก็บางทีก็เหมือนกับบางทีก็หมั่นไส้ บางทีก็นะอิจฉา บางทีก็เปรียบเทียบตัวคุณกับตัวเขา แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไงยังไงนะ ตัวของเขาก็นะมั่นคงการเงินการงานนะ เขาจะแข่งกับคุณ เขาจะใช้คุณเนี่ยแหละ เป็นไอดอลในชีวิตของเขาที่จะเหมือนกับมีแรงผลักดันในการใช้ชีวิตนะคะ เขาจะเลียนแบบคุณ เขาจะทำตามแบบคุณ เขาจะประหยัด เขาจะใช้เงินนะคะ อย่างมัธยัสถ์ หรือว่าเขาจะใช้ชีวิตที่แบบ วางแผนชีวิตป้องกันไม่ให้ตัวของเขาเดือดร้อนนะคะ เห็นคุณทำแบบไหน เขาจะลอกเลียนแบบจะทำตามนะ ประมาณที่แบบว่าคือ เออเรียกว่าให้คุณเป็นไอดอลในชีวิตของเขาเลยอะนะคะ คือในเรื่องของการเงินนี่แหละ การวางแผนการเงินนี่แหละ คุณประหยัดยังไง คุณลงทุนอะไร คุณวางแผนอะไร คุณทำงานอะไร คุณสนใจอะไร เขาจะดูหมดตามหมดนะคะ ไม่ให้คุณคลาดสายตา เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยต้องรู้อะไรดีๆแน่ๆนะ ถ้าคุณเป็นหมอดูคือคุณวางแผนการเงินได้ดี คุณรู้เรื่องอนาคตได้ดีประมาณเนี้ยนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าจะตามติดชีวิตของคุณไปตลอด ไม่ให้คุณรู้ตัว ไม่ให้คลาดสายตานะคะ นี่คือพลังงานของศัตรูของคุณนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เขาดูคุณอยู่ในพื้นที่ของเขาอยู่เงียบๆนะคะ ก็ถือได้ว่า เป็นการที่ตัวของคุณเนี่ยคือมีคนที่เขาอยากจะเลียนแบบชีวิตของคุณ ใช้ชีวิตแบบคุณ วางแผนชีวิตแบบคุณนะ ก็ถือได้ว่าคุณเป็นตัวอย่างที่ดีนะ ก็ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีต่อไป ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกท่านติดตามค่ะ